ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน GamerFusionbase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม Rap'beer นะผมและตอนนี้เราอยู่กับ John Wickz
สุดครับจะปลาอยาก
จำปรายะกุริกุริกุริ
ก็ดี
ตอนนี้
ตอนนี้เรื่องเมียมันเริ่มติดภาษาผมไปแล้ว โอ้ยจะป
ภาษาจำปรา
โอ้ยจะปลาจะนะ โคตรเกลียนเลยครับผม
ออกซิลิสเลยเปล่า
เอาซีรีส์สิครับจังหวะนี้
ไป
หลังจากห่างหายไปนาน
หายไปนานนานจนลืมวิธีเล่น
หายเข้าเกมยังเข้าไม่ได้เลยเมื่อกี้ แล้วนี้มาเล่นแมปอะไรครับผมเรามาทำอะไรกัน
จำปรา แบบอะไรสักอย่างนะฮะมันไม่บอกชื่อ
เอา ไอ้ห่าแบบเลย
รุนดิ
เขาให้แข่งกันหรือว่าอะไรเนี่ย
แข่งกันดิ
อ๋อแข่งกันปกติอะ
เออ 3 2 1 ไป
ไป ตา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 
ดิบดิบเอ้ยโอ้ย
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ชนยังไง
ขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษอะไร
ขอโทษ ขอโทษโอ้
ดิบ
นี่ผมมีดิฟ
เฮ้ยสวยเว้ยสวยเว้ย
นี่ ไม่สวยไอ้สวยว่ะ
ตามมาตามมา
โอ้เจ็บปลา
เฮ้ยเราไปทางไหนวะเนี่ย
อ้าวเหี้ยผิดทางอ้าวผิดทาง
อ้าวอ้าว
เดี๋ยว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 
นี่หลงทาง
แล้ว เขาตามกันมาทำไม
ทางนี้แล้วกันลัดหน่อย
อ้าวอ้าวกูวองเวเฉยแป๊บนึง
โอ้โอ้ย
ใจเย็นๆแล้วเปลี่ยนรอกูด้วย
แล้วบิดมา
วูดู
ปี๊บ
อู้ อ้าวกูถอยหลังเข้า
อ้าวเชี่ยไปไง
อ้าว แล้วไปไงวะ
ลบตกเอ้ย เฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าไปไงวะ
ไปอย่างนี้เว้ย ไปอย่างนี้เว้ยแล้วเบียร์ ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
ไม่ ไม่
ไปอย่างนี้ ไป ไป
ไอ้โกง
โอ้ยเจ็บละ กูไปแล้ว
ไอ้โกง
โอ้ยไม่มีปืนผมมีปืนผมมีปืนสัตว์ อ้าว
ไอ้โกง
อ้าว ไม่กดปิด stream ได้
เราไปไงวะ ไอ้บ้าเอ๋ย มิสโก้อ้า ไปเร็ว
อ้าวแล้วเบียร์แม่งโคตรโกง
อ้าวชิบหายเข้าไม่ได้อีก ความโกงคือสิ่งสำคัญในการเล่น ไปเลย
ไปเลยแบ็กนัม ไปเลย
โกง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 
เอาเลยแล้วเบียร์ แม่งเอ้ยแม่งลงรถ แล้วเบียร์โมเฟียวฟาวเลย
เยี่ยวฟ้าเพื่อ
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงยิงยิงเหรอโอ้ยชับปะ ชับปะล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชับปะล่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
จับปะดิเฮ้ยไม่ใช่เกาะมันมีเกาะ มันมีเกาะอ้ว
เออ
นาสะบัด
มีมันวิ่งมาแล้ว
ไปแล้วเอ้ยอุ้ยไม่มีหรออุ้ยจีจีเลย เฮ้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย
มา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 
เอ้ยหมาหน้ามึงอะเออ หมาไม่
มา
ไอ้ยังโคตรชั่ว เฮ้ยอ้า
เอ้ยเอ้ยเชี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 ย
ไป
มัวแต่เล่นไงมัวแต่
นี่ครับนี่คือความประมาทของคน
โอ้โห
นูบ
นูบเลย
นูบ
จะเล่นไง
อย่างนูบอะพี่
เดี๋ยวต้องมีล้างแค้นสนามหน้า
พี่ครับเดี๋ยวเจอกันสนามหน้าครับผม
ฝนตกด้วย
โหกลับมาแล้วครับผม ด่านไหน แล้วเบียร์มันช่างหาด่านมาแก้แค้นนั่นแหละ
แน่นอนต้องแก้แค้น
แน่นอนผมนี่แน่นอน
แค้นนี้ต้องชำระ
ต้องชำระเลยเหรอ
มา
I'm John Wick
ฝนตกซะด้วย
มันแมน
แมน
ด่านไหนวะคุ้นคุ้น
คุ้นๆที่เดิมเลย
คุ้น คุ้นคุ้น
รอบนี้จะไม่เล่นแล้วเว้ย
ใจเปล่า
ไม่อ้าว
แมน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 เอ้ยชนตูด
เฮ้ย อุ้ย
โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิฟเว้ยดิฟเว้ย
อ๋อ
เอ๊
อ๋อขี่ลำบากอ่ะ
รู้จักเปล่า Rap'beer ดีเค
เย้ดีเคด้วย เอาเลยเพื่อนตามสบาย โอ้เลี้ยวยากชิบหายเลย รถก็แรงแรง เบียร์รอเขาด้วย
เอียด
เบีย
มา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 
เอ้ยรอเขาด้วย อ่า
มาแล้ว
อันแมน
แมน ปาบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าวขวางทางเฉย
ขวางทางด้วยง่ายไป ตายเอียด เฮ้ยมันแซงมันแซงมันแซง
ไปแล้ว
มันแซง มันแซงอย่างนี้ต้องพุ่ง
โอ้โห
ชน
ไป โคตรชั่ว
ผมมีแผนชั่วเพื่อชัยชนะผมทำได้
เอ้ย ยอมทำได้
ยอมทำได้และเปียดีเค ตุ่ม
ไปละไปแล้ว
เอาเชีย เฮ้ยไม่
ไปแล้ว
แผนชั่วเฮ้ย
อะไรนะเบียร์อะไรไปแล้วไปแล้ว
ชนไม่คุณจะไม่ได้แค่
ครับ
อย่า
โอ้ยไม่ชนวินเลยไอ้ยมันเอาไปแล้ว
ทำไมทำอย่างนี้
ไปแล้วไปเร็ว ไอ้สามรอบมาโอ้โหโคตร
ใจเย็น
เดี๋ยวมันชนเดี๋ยวมันชน
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวมันชน
ใจเย็นรอด้วย
โอ้ย รอด้วย
ทำอย่างนี้โอ้ย ดูมันดิบดูมันดิบ ชน
โอ้ย
อย่ารอได้ไงวะ เอ้ยชน
ชนเอง
ไม่ ไม่
โอ้ย แล้วเบียร์ร้องเสียงหลงเลย
เฮียเป็นใจอยู่ข้างหน้าเลยนี่วะ
เอาอย่ากูอ้าว ไม่กูไม่ละ ไม่ ไม่ ไม่
เป็นใจเป็นใจเป็นใจเรียบร้อยแล้วแก้แค้นเย้
เหี้ยโคตรเกลียดเลย มันแมนมันแมน โอ้ย
ที่แรกอะต่อให้ไปก่อนเดี๋ยว
เนี่ยเรียกต่อให้
เด้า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 นี่
ดาวดาวจังใดก็บรรลุ
คุณ อย่างนี้ โอเคผมล้างแค้นสำเร็จแล้ววันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายแล้ว <laughs>